มาดูวิธีง่ายๆในการเอาเปลือกถั่วลิสงออกนะคะ หลังจากที่เราล้างถั่วแล้วก็นำมาคั่วนะคะ วิธีนี้จะทำให้เปลือกออกง่ายมาก หลังจากนั้นเราพักให้เย็นแล้วเราก็มาเอาเปลือกถั่วที่เราคั่วออกนะคะ ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆ ที่เราคิดค้นขึ้นมานะคะ วิธีนี้ง่ายมากๆ แล้วเราก็ไม่เจ็บมือด้วยค่ะ แล้วถั่วที่ได้นะคะ ก็จะแบ่งครึ่งกัน มีเม็ดที่สวยด้วยนะคะ ถั่วที่เราคั่วเองเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ ใครจะใช้มือก็ได้นะคะ แต่ว่าเราลองใช้มือแล้วเราก็รู้สึกว่าเมื่อยนะคะ เพราะว่าบางทีมันต้องทำปริมาณที่เยอะ นี่ถั่วหนึ่งกิโลนะคะ ในกระบะนี้ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ วิธีง่ายๆแบบนี้ อุปกรณ์พวกนี้หาซื้อได้ที่ร้านขายของ ยี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดี